ณ วัดพระธรรมกายโอซาก้า กัลยาณมิตรหฤทัย โอกิวารา กัลยาณมิตร ชาลิสา มิตะ และสาธุชนทุกท่าน ได้เดินทางมาสั่งสมบุญเนื่องในวันพระ โดยได้ร่วมเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ และได้ร่วมพิธีจุดประทีป พร้อมทั้งน้อมถวายดอกไม้บูชาธรรม พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร เป็นกตัญญูบูชาธรรม บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่น และทุกท่านต่างมีความสุขที่ได้ทำบุญร่วมกันในครั้งนี้ สำหรับการจัดพิธีบุพเปตพลี ถือเป็นการให้ความสำคัญกับวันพระของชาวพุทธ และส่งเสริมให้ชาวพุทธมีความกตัญญูกตเวที ทำบุญอุทิศให้บุพการี หมู่ญาติ หรือบุคคลอันเป็นที่รัก แม้ท่านเหล่านั้นจะละโลกไปแล้วก็ตาม ถือเป็นการสืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธที่ดีงามอีกด้วยค่ะ